ฮัลโหล เบ๊บเบ๊บมาเบ๊บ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  อ่า
สวัสดีค่ะ
เอ่อตอนนี้เราอยู่นะ
หมูกระทะ ป๊ะปุ๊หมูกระทะปุ๊ปะ
นี่โอเคโหมีกุ้งแม่น้ำด้วย โอ้ยมีอะไรเนี่ยหมูกระทะนะฮะ
แล้วก็
อ่าอาตัดอาตัดเนี่ยโหอาตัดสวยเลยเนี่ย
ป๊ะปุ๊หมูกระทุปุ๊ดาด้วย
อาตัดมากเลยเนี่ยเย่เย่
คือจริงๆอ่ะ
เอาเซลฟี่ใหม่เซลฟี่ใหม่หนึ่งสอง พี่เจ้หนึ่งสอง
เลิกสี่ทุ่ม
โอเคกระทะปลาปุ
แต่ตอนนี้ค่ะสี่ทุ่ม
คนลูกค้าคน ลูกค้าเยอะมากเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยฮะ ยามเย็นวิลล่ามีกุ้งแม่น้ำ ว้าว นี่ นี่ครับลูกค้าเพียบเลยครับ ประมาณโอ้ข้างหน้ามีแล้วเนี่ย เหมือนที่อากงบอกไว้เลย คนมาข้างหน้าเลยไหนๆ คนเพียบแล้วเนี่ย นี่ครับร้านลูกค้าน่ารักมากเลยครับ โหมีไฟด้วย นี่ครับกินข้างหน้าเลย ยามเย็นวิลล่า นี่ครับ นี่ครับ เราจะพาไปดูข้างในนี่ยังมีที่เผื่อไว้เนี่ย นี่ครับริมถนนเลยนะฮะ หมูกระทะตาตุอ๋อป้าปุ๊มัวมาแล้ว นี่ครับคนกิน หมูกระทะป้าปุ๊ นี่ครับโหลูกค้า enjoy แล้วครับ โอ้ลูกค้าเพียบเลยเป็นร้อยคน ถึงนี่หลายสิบแล้วเนี่ย ห้าหกสิบแล้วเนี่ยหกเจ็ดสิบคนแล้วเนี่ย นี่ดูครับอาหารมีอะไรบ้าง กระทะอย่างดี นี่อ๋อ ของสดใหม่แน่นอนคนชอบกินเป็นเจ้าของ เฮ้ยนี่ใส่หมูกระทะน่าจะอร่อยนะเนี่ย โอ้มีทุกอย่างครับ หมูกระทะตาตุ นี่ครับยามเย็นวิลล่านะครับ บรรยากาศสวยงาม ต้นไม้แฟนซี โหฮิวโหฮิว โอเคพาไปรีวิวมาแล้วหนึ่งรอบสามนาที หมูกระทะสุกพอดี เป็นไงครับคุณแหม่ม คุณแม่โอเคไหม
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อาหาร อาหารสะอาด
สะอาด
ค่าคุ้มราคา
คุ้มค่าคุ้มราคานี่หัวละเก้าเก้ามีกุ้งแม่น้ำนี่โอเคมากเลยไม่น่าขนเพียบ โอเคตามนั้น
กินแล้วค่ะ
ตามมาได้ครับ